ครั้งนี้เราจะพาไปเสพอากาศที่ว้าวด้าโฮมสเตย์อยู่ที่หมู่บ้านผาปู่จอม อำเภอแม่แตง จังหวัดเชียงใหม่นั่นเอง บางครั้งความสุขของชีวิตคนเราสำหรับบางคน แค่ได้ใช้ชีวิตช้าๆ ดื่มด่ำกาแฟกับรสชาติฝีมือตัวเอง แค่นั้นก็สุขใจแล้ว แต่สำหรับเด็กบางคน เช่นขุนพล แค่มีสถานที่หรือกิจกรรมให้ได้เล่น ก็สุขใจเกินร้อยเลยแหละคนนี้ ที่พักที่นี่เป็นแบบกระโจม ตั้งอยู่ในตัวโฮมสเตย์ มีความเป็นส่วนตัวไปอีกแบบหนึ่ง ทั้งยังมีอ่างอาบน้ำที่สามารถนั่งแช่ แล้วกวาดสายตาไปมองวิวภูเขา ได้สุดลูกหูลูกตาเลยแหละ ที่นี่ใครอยากจะกินหมูกระทะก็มี พวกเรามากัน5คน รวมปู่กับย่าก็นั่งกินกันเพลินเลยทีเดียว เอาจริงๆนะ ไม่ใช่อะไรหรอก หิวกันมาก กว่าพวกเราจะมาถึงที่พักก็มืดแล้ว เพราะพวกเราหลงทาง เลยเสียเวลาพลังงานเยอะไปหน่อย แต่ก็ไม่เป็นไร เขาว่าการหลงทางมันคือเสน่ห์ในการใช้ชีวิตอีกรูปแบบหนึ่ง แต่แนะนำถ้ามีเด็กน้อยมาด้วยไม่ควรจะหลงจะดีกว่านะ
พักที่ ว้าวด้าครับ
เย้ เราได้มาถึงแล้ว เดี๋ยวเราจะมากินกันเถอะ
กิน หมูกระทะใช่ไหมครับ
ใช้เข้าไปตัวหนึ่ง
เขามีอะไรให้เราบ้างเนี่ยหมูกระทะ มี
นี่
อะไรบ้างดูซิรู้จักอะไรบ้าง
ไม่รู้หมด
นอกจากนี้พวกเราก็ไปเที่ยวปางช้างแม่แตงอีกด้วยนะ
กลับมาหูก่อนแล้วหู
อุ้ยนี่ดูช้าง
ก็เหมาะสำหรับครอบครัวเราดี ได้พาเด็กน้อยอย่างขุนพลไปดูช้างแบบเต็มตากันไปเลย ดูสิช้างมันกำลังพานักท่องเที่ยว เดินข้ามแม่น้ำที่กำลังเชี่ยวกรากเลย
คุณ
ไปให้อาหารช้างกันดีกว่า ดูทรงแล้ว พวกช้างมันคงจะหิวแน่ๆ ของไม่หยุดเลย บางตัวเจ้าหน้าที่ก็ล่ามมันไว้ เพราะตอนพวกเราไปนักท่องเที่ยวที่นี่ยังไม่คึกคักเท่าไหร่ พวกมันก็เลยต้องอยู่ในจุดยืนของตัวเอง เดินมาไม่ได้
ตอนนี้เราอยู่ไหน
เราอยู่ที่ชีคันบูบู
ไม่ใช่ เราอยู่ปางช้างแม่แตงใช่ไหม
ไม่มี
ขนให้อะไร
ให้
ขนมาให้อะไร
เอเลเฟน
ให้กล้วย ให้กล้วย
ออมน้อยคน ข้างบนเป็นตะปูไหม ชื่ออะไรครับตัวนี้ อะไรนะครับ บุญมี บุญมี
เอาล่ะ ก็หมดเวลาของพวกเราแล้วใน EP นี้ ฝากกด Subscribe ให้พวกเราด้วยนะคะ บ๊ายบาย ไว้พบกันใหม่นะ